ชื่อสมจิตสังชม เป็นพัฒนากร สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ที่ไปที่มาของ บ้านพักข้าราชการ หรือบ้านพักของตัวเองนะครับ จริงๆตัวเองมีบ้านอยู่แล้ว หนึ่งหลังเป็นบ้านเดิมที่สร้างไว้ แล้วก็ ไปสร้างใหม่อีกหลังหนึ่งเป็นหลังที่สอง แล้วก็หลังจากที่ทำงานกับชาวบ้าน ก็มีความรู้สึกว่า เราไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ ความรู้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ในเรื่องการอบรมในเรื่อง ให้ความรู้กับชาวบ้านในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็เลย มีที่นาที่พ่อให้ไว้พ่อแม่ให้ไว้จำนวนเจ็ดไร่ เอามาแปลง จริงๆก็แปลง ตามแบบทฤษฎีใหม่ ตอนนั้นก็ยังไม่มีความรู้ในเรื่องโคกหนองนาโมเดล หลังจากเข้าอบรมหลักสูตร กับกสิกรรมธรรมชาติ มาสองหลักสูตรได้มาปรับพื้นที่ ให้เป็นลักษณะโคกหนองนาโมเดล เป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้าน ในการ สร้างความมั่นคงทางอาหาร นะครับ มีทั้งอาคารอบรม เบื้องต้นมีอาคารหนึ่งหลัง สำหรับอบรม ชาวบ้านในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง และก็เรื่อง การออมในเรื่องของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ปีนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกหลังหนึ่งเป็นหลังที่สอง ก็ชาวบ้านหลายคนก็เรียกร้องว่าให้ มีการอบรม เพราะว่าคณะกรรมการและก็สมาชิกกองทุนชุมชนเนี่ย มีความยังไม่มีความรู้ ยังขาดความรู้อีกเยอะ ก็เลยตั้งใจที่จะทำ ในเรื่อง ผักสวนครัว จริงๆที่แห่งนี้ทำมา ได้สามปีกว่า ในเรื่องปลูกผักสิบชนิดแปลงโคกหนองนาโมเดลเนี่ย ก็ ใช้ การปลูกป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง แล้วก็ปลูกป่าให้ได้ห้าระดับ ซึ่งในป่าห้าระดับเนี่ย มันก็จะรวมถึงพืชผักสวนครัวที่เราปลูกด้วย ซึ่งรวมๆแล้วก็ประมาณ ห้าสิบกว่าชนิดในแปลงแห่งนี้ ไล่ตั้งแต่ผักที่อยู่ในน้ำ มีบัว มีผักบุ้ง มีผักกระเฉด ผักที่อยู่ใต้ดิน ก็จะมีพวกเผือก พวกมัน พวกกลอย พวก ไพล ขมิ้น พวกกระชาย แล้วก็ผัก คลุมดินก็จะมีพวก ผักสวนครัวทั้งหลายแหละ พวกผักเลื้อย เช่น มีฟักทอง มีบวบ มีมะระ มี หลายๆอย่าง ผักยืนต้นก็จะมีพริกมีตะไคร้ มีสาระแหน่มีกะเพรา มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับจนถึงผักยืนต้น ซึ่งผักยืนต้นในในสวนแห่งนี้ก็จะมี มากมายเช่นไล่ตั้งแต่ผักป่ามีผักติ้ว ผักเม็ก สะเดาผักกระโดน ผักอีถ่อน รวมไปถึง ไม้ผลที่สามารถเป็นผักได้เช่น ยอดมะม่วงหิมพานต์ เพราะฉะนั้น การ สร้างความมั่นคงทางอาหารเป็นสิ่งที่ ทำและก็คิดมาแล้ว สามปีกว่า ก่อนที่จะมีนโยบายในการส่งเสริมในการปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารสวนแห่งนี้ มีพร้อม นะครับแล้วก็ ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ในการปลูกผักสวนครัวก็ค่อยๆทำไปเวลาเราไปเห็น เวลาเขาทำซุ้มไม้เลื้อยแล้วก็เอามาทำค่อยๆทำไปนะครับมีใช้เวลา ก่อนทำงานแล้วก็หลังเลิกงานนะครับโดยไม่ได้เบียดบังเวลาราชการ ทำงานให้เกิดผลโดยมีความตั้งใจจริงว่า ต้อง เห็นผลเป็นรูปธรรมถ้าเกิดมีชาวบ้านเข้ามา จริงๆชาวบ้านหลายๆคนตอนนี้อยากจะเข้ามาดูมากในสวนแห่งนี้ นะครับตัวเองก็ค่อยๆปรับปรุงไปถ้ามาก็จะ หยิบไปใช้ได้เลยเป็นรูปธรรมในหลายๆเรื่อง ท้ายนี้ก็ขอเชิญชวน พี่น้องพัฒนาชุมชนเรา นะครับให้ให้ทำ พยายามตั้งใจนะครับทำให้ชาวบ้านเห็น เพราะว่าถ้าเราไม่ทำ จริงในพื้นที่เรา เวลาเราไปบรรยายหรือไปพูดให้ชาวบ้านฟังหรือไปเชิญชวนให้ชาวบ้านเข้ามาปฏิบัติมาทำเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคงในชีวิตเนี่ยเขาก็จะมองไม่เห็นภาพมันก็จะทำในสิ่งที่เขาเคยทำมาเดิมๆแล้วก็ความมั่นคงก็จะไม่มีแล้วก็เกิดปัญหาหนี้สินตามมาถ้าเกิดทำได้แบบนี้นะครับณสวนแห่งนี้ทำให้ดูความยั่งยืนก็จะเกิดยิ่งนานไปยิ่งสบายยิ่งหลายๆปีเข้ายิ่งสบายยิ่ง ยิ่งมีความสุขครับขอบคุณครับ